สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม โดยหงส์แดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม เป็นเรื่องราวของมวยไทย7สีล้วนๆ หงแดงมองว่าทั้ง 4 คู่เนี่ยน่าสนใจมากๆ แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดๆเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิม ไปดูทั้ง 4 คู่ คู่หนึ่งต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์นะ ใจสิงห์ศูนย์กีฬาท่าเสา เจอกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ใจสิงห์มา 134 กอไผ่มา 135 เป็นคู่มวยล้างตา ส่วนคู่ 2 ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์วันนี้แลกเดือดท็อปกันกอการลวก 118 คู่ 3 ไผ่แดงกอการลวก เจอรุ่งแสงตะวันสภาราช 137 ส่วนคู่เอก ชิงแชมป์ว่าง 118 ช่อง 7 วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสน วันนี้ปะทะขุนเข่าตำเรยทม ยกคีรีทีเอ็นมวยไทย เรามาดูซิว่าวันนี้หยกคีรีจะได้แชมป์หรือว่าวันชัยน้อยจะเอาแชมป์ไปครอง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาเจอกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นใจเพชรเคยชนะคะแนนมาวันนี้มาเจอกันที่ช่อง 7 ได้ล้างตาอีกครั้ง ใจเพชรเนี่ย19จากสงขลานะกอไผ่22จากเชียงใหม่3ฟอร์มล่าสุดใจเพชรชนะยาซีนสิงห์ป่าตอง ชนะ น้องเดียโอ่งเมืองคอนสุดท้ายชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ส่วนกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง3ฟอร์มล่าสุดแพ้รักทุกคนฟอร์ดรามอินทรา ชนะนอกยก3ก้องพบชอคงยูฮะอีซูซุสุดท้าย แพ้ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสา ซ้ายเข่าในอาชีพใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสา ขวาเข่าในเยี่ยมแข้งขวาเด็ดแข้งขวาดีก็ต้องกอไผ่ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ใจเพชร ชอบไปที่อาวุธแข็งแรงนะดูว่าแข็งแรงกว่าแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงมองว่าใจเพชรดูแกร่งดูแข็งแรงกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างกอไผ่สอยิงเจริญการช่างเบียดเบียดวันนี้ใจเพชรต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ใจเพชรมา134ขณะที่กอไผ่ มา135 FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม FC ท่านใดที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ วันนี้แลกเดือดท็อปกันก่อการลวก118ก้องสุรินทร์นี่20จากสุรินทร์นะขณะที่ท็อปกัน22จากโคราช ก้องสุรินทร์3ฟอร์มล่าสุดเนี่ยควานหาชัยชนะไม่เจอ แพ้ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส แพ้ ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว แพ้น็อกยก2ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสวันลุมพินี ขณะที่ท็อปกันนะชนะน็อกยก4พลังเพชรชอแชมเปี้ยนแพ้เพชรน้ำดำพันดักรัตนบุรีแพ้น็อกยก2เทพมังกรชาญชัยมวยไทย ซ้ายเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นประเภทซ้ายเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวอาวุธทางซ้ายขาแลกขาลุยด้วยกันทั้งคู่ มวยคู่นี้อยู่ที่จังหวะใครออกก่อน ได้เปรียบ วันนี้หงแดงชอบไปที่ท็อปกันนะ ชอบไปที่อาวุธหนักแรง มองว่าอาวุธของท็อปกันนี่หนักแรงทุกลูก วันนี้เบียดชนเบียดชน จะเบียดเฉือนชนะก้องสุรินทร์สจอกเล็กเมืองนนท์ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกไผ่แดงกอการลวก วันนี้เจอกับรุ่งแสงตะวันสภาราช137ไผ่แดง24จากนครปฐมนะซ้อนอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ขณะที่รุ่งแสงตะวัน29จากกระสังซ้อมอยู่บุญชอบบุรีรัมย์ ฟอร์มล่าสุดไผ่แดงชนะเชียงยืนจิตเมืองนนท์แพ้ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์สุดท้ายแพ้กุ้งก้องกุลาจิตเมืองนนท์3ฟอร์มล่าสุดนี่เจอจิตเมืองนนท์อย่างเดียว ส่วนรุ่งแสงตะวันนะแพ้น็อกยก1แบทแมนอัจฉริยะประดิษฐ์วัน ชนะคะแนนหยกพรัญชัยช่อง7สุดท้ายแพ้น็อกยก1ไมเคิลบางเทามวยไทย MMA ช่อง7ในอาชีพด้วยกันทั้งคู่นะไผ่แดงเนี่ยเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นซ้ายหน้าจัดจ้านขณะที่รุ่งแสงตะวันเนี่ย ซ้ายแข้งซ้ายเข่าในอาชีพ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ครบเครื่องของไผ่แดง ไผ่แดงซ้ายหน้าจัดจ้านแข้งขวาดี ในเหนียวแน่นศอกคม วันนี้มองว่าไผ่แดงหนุ่มกว่าเบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนจอมเก๋าอย่างรุ่งแสงตะวันสภาราชสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่เอก คู่เอกเนี่ยชิงแชมป์ว่าง118ช่อง7เดิมทีเข็มขัดเป็นของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะวุฒิกรทำน้ำหนักไม่ไหวแล้ว ต้องต่อย120 21 ยุบ22นู่นเลย วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนและหยกคีรีที่เอ็นมวยไทย วันนี้ใครชนะเอาแชมป์ไปครองเลย วันชัยน้อยเนี่ย24จากนครพนมนะซ้อมอยู่สารวัตรเสือ ขณะที่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยจากสุรินทร์นะซ้อมอยู่ ที่เอ็นมวยไทย23แล้ว ฟอร์มล่าสุดของวันชัยน้อยยกเลิกการแข่งขันนะ เจออำนาจเดชสิทธินายกโมดวันนั้นต่อยกัน4ยก ชนะธีระเดช ช้างนครศรีช่อง7สุดท้ายชนะนอกยก4 เจเจอพิมลศรีช่อง7ฟอร์มล่าสุดหยกคีรีชนะเพชรสังวานสกาแฟมวยไทย ชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มชนะหานเพชรเกียรติเพชร วันนี้ มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพัน เดี๋ยวหงแดงเหลานะเหลาแบบไม่เข้าใครข้างใครออกใครเลยเป็นการชอบส่วนตัว วันชัยน้อยจังหวะฝีมือซ้าย อาวุธดีคือแข้งกระสอบเข้าออกรวดเร็ว หยกคีรีเข่าในเหนียวแน่นเป็นมวยขวาที่เด็ดอยู่ที่เข่าวงในวันนี้จังหวะฝีมือเจอเข่าใน หงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือของวันชัยน้อย วันนี้ดูว่าคล่องแคล่วว่องไวกว่าเป็นมวยมีนาทีทองด้วย อาวุธแต่ละชุดแต่ละดอกที่ออกไปเนี่ยหวังผลได้ วันนี้ ถ้าเกิดว่าหยกคีรีเกาะเกี่ยวได้ วันชัยน้อยลำบากแต่ถ้าเกิดว่าหยกคีรีเกาะเกี่ยวไม่ได้หาไม่เจอ วันนี้แพ้ วันนี้หงแดงมองว่าหยกคีรีเกาะเกี่ยวไม่ได้หาไม่เจอ จะพลาดแพ้นะ วันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยหรือวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสน เบียดเบียด วันนี้วันชัยน้อยดีกว่า FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ใจเพชร ชอบไปที่มวยทางซ้ายอาวุธเยอะหลากหลาย ยืนมวยดียืนมวยเก่งเข่าในเหนียวแน่นวันนี้จะชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับต่อน้ำหนักให้อีก1ปอนด์ ส่วนชอบสองหงแดงชอบไปที่ท็อปกันกอการลวก ชอบไปที่ ความหนักแรงของอาวุธนะเป็นมวยทางเดียวกัน แต่หงแดงมองว่าท็อปกัน ดูว่านาทีเพื่อเด็ดศึกนาทีทองดูว่าเหลื่อมกว่านิดๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ ชอบสองชอบไปที่ท็อปกัน ชอบสามหงแดงชอบไปที่ไผ่แดงกอการลวก หงแดงชอบไปที่ความสดความห้าวความหนุ่มนะชอบซ้ายหน้าหนักแรง แข้งขวาจัดศอกคม อาวุธเยอะหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างรุ่งแสงตะวันสภาราชสนุก ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมสมองมวย เข้าออกรวดเร็ว วันนี้วันชัยน้อยจะเบียดเฉือนชนะยกคิรีทีเอ็นมวยไทย ซิลแชมป์118 ช่อง 7 นี่คือชอบ 4 มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม โดยหงแดงสุรินทร์ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานนะ ก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดง มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยอย่าลืมเข้าถูกบังเอาสองข้าง วันนี้เวลาหมด เจอกันใหม่นะ ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมเหมือนกัน ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยอัปเดตล่าสุด ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูบทวิเคราะห์ช่างก่อนชกไลฟ์สดข้อมูลทางตรงวันอาทิตย์อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ให้การต้อนรับหงแดงเป็นอย่างดี ขอบพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวครั้งต่อไปนะ เดี๋ยวหงแดงจะหาเสื้อมาแจก FC แจกอาทิตย์ละ2ตัวไหวไหม แสดงคอมเมนต์เข้ามาหน่อย อาทิตย์ละ2ตัว เป็นเสื้อคุณภาพดี ยี่ห้อวอลเล็ตเนี่ยตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวจะหาตัวแบบนี้มาให้ อาทิตย์ละ2ตัว เพื่อ FC หงแดง วันนี้ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ